สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนโรงเรียนบ้านวังทะลุทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ krufah อีกแล้วอีกเช่นเคยเลย วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันในเรื่องคำกริยานั่นเองค่ะ อ่ะจากเดิมจากเรื่องเดิมที่เราเคยเรียนมานั่นก็คือที่คุณครูอธิบายไปนะคะนั่นก็คือเรื่องคำนามที่เราเรียนไปเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นในการเอ่อเรียนบทเรียนใหม่ๆด้วยนะคะของน้องๆชั้นป สี่ ด้วยแล้วก็พี่ป ห้า พี่ป หก นั่นเองอ่ะต่อไปนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของคำกริยามาดูกันซิว่าคำกริยาที่ครูหมายถึงนี้นี่นะคะมันมีใจความเกี่ยวกับอะไรแล้วทำไมถึงเขาเขาถึงเรียกว่าเป็นคำกริยานะคะคำกริยาที่ครูจะสอนในวันนี้เนี่ยนะคะ อ่ะเนี่ยคำกริยามันอ่านว่ากริยานะคะต่อไปเรามาดูความหมายของมันความหมายของคำกริยาก็คือคำที่ใช้บอกอาการบอกการกระทำสภาพหรืออาการต่างๆนะคะที่เราแสดงออกมานั่นเองนั่นคือความหมายของคำกริยาเช่นเดียวกันกับกิริยาอ่านั่นแหละ นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูตัวอย่างคำ ตัวอย่างคำมันก็จะมีดังนี้เห็นไหมมีกินนอนวิ่งโกรธอ่ามีอีกไหมคะนอกจากที่ครูยกตัวอย่างมา อ่ามีอีกนะมีอ่านเขียนเรียนเล่นนั่งยืนกระโดดเจ็บหัวเราะร้องไห้อ่าเป็นทำตัดพัด โบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาการที่เราแสดงออกมาสภาพที่มันแสดงออกมาทุกอย่างเลย ล้วนแล้วแต่เป็นกริยาทั้งนั้นนะคะมันแสดงให้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรเรียนอยู่เล่นอยู่วิ่งอยู่กระโดดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะย่ำเท้าอ่าเนี่ยเป็นการแสดงอาการนั่นหมายถึงคำกริยา อ่ะต่อไปค่ะเรามาดูกันว่าชนิดของคำกริยาที่เราจะเรียนกันวันนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ตามนี้เลย หนึ่งกริยาอากรรมเอ่อกริยาอากรรมคืออะไร สองกริยาสกรรม สามวิตัตถกริยาและสี่กริยาคุณศัพท์อ่ามีสี่ชนิดด้วยกันนะคะ มาดูกันว่าชนิดที่หนึ่งเนี่ย กริยาอากรรมของเราเนี่ยมันหมายถึงอะไรเราไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยไม่คุ้นเลยรู้แต่ว่ากริยาคือคำที่แสดงอาการค่ะครูเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ กริยาอากรรมหมายถึงกริยาที่มีความสมบูรณ์มีความชัดเจนคือไม่ต้องการกรรมหรือคำเติมเต็มมารองรับมาต่อท้ายเราก็สามารถใช้สื่อสารกันได้ ตัวอย่าง พี่นอนน้องร้องไห้แม่หัวเราะ พ่อร้องเพลงอ่าพอจะนึกออกไหมลูก อ่าประมาณนี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าอกรรม กริยาอกรรมนั่นเองคือไม่ต้องมีอะไรมาต่อท้ายและเราก็เข้าใจเราก็บอกอยู่พี่นอน อืมรู้เรื่องแล้วว่าพี่นอน น้องร้องไห้อ่าน้องร้องไห้ถูกไหมคะเนี่ยคือลักษณะของคำกริยาอกรรมคือไม่ต้องการกรรมมารองรับหรือมีส่วนเติมเต็มมาต่อท้ายเราก็สามารถที่จะเข้าใจความหมายของประโยคนั้นได้แล้ว ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัวอย่างของกริยาอกรรม เช่น ภูเขาไฟระเบิด จิงโจ้กระโดด ลมพัดแรงนกบินเร็ว ไก่ขันนาฬิกาตายนักเรียนลองสังเกตคำที่ครูทำสีแดงไว้ นะคะสีแดง เนี่ยหมายถึงคำที่เป็นคำกริยา แต่อยู่ในลักษณะของเวลามันมาอยู่ในประโยคมันเป็นกริยาอกรรม เวลามันอยู่ในรูปของประโยคนะคะมันจะเป็นกริยาอกรรมนั่นหมายความว่าภูเขาไฟระเบิด รู้เรื่องไหมว่าภูเขาไฟระเบิดหนูเข้าใจไหมคะเออถ้าตัดคำว่าระเบิดออกภูเขาไฟ มันก็คือภูเขาไฟถูกไหมแต่มันไม่มีคำกริยาเข้ามาช่วยเข้ามารองรับหรืออะไรเลยมันไม่มีคำกริยาอยู่ในนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าภูเขาไฟระเบิดอ่ะคำว่าระเบิด เป็นลักษณะอาการเป็นสภาพนะคะสภาพของการเกิดอ่ามันแสดงถึงคำกริยาเนี่ยคำว่าระเบิดนะคะเป็นคำกริยานะ พอมันอยู่ในประโยคมันก็จะเป็นกริยาอากรรม จิงโจ้กระโดดอ่าก็คำว่ากระโดดเป็นคำกริยาเหมือนกัน ลมพัดแรงคำว่าพัด เป็นคำกริยานะคะนกบินเร็วคำว่าบินก็คือคำกริยาไก่ขันขันไก่กำลังขันอ่า คำว่าขันเป็นคำกริยาส่วนนาฬิกาตายตายตายก็คือสภาพอะค่ะมันเป็นสภาพเป็นอาการของคนตาย เป็นอาการของการตายอะเออลักษณะอะมันบอกเพศมันบอกสภาพบอกอาการบอกลักษณะของมันนะคะนาฬิกาตายเพราะฉะนั้นคำว่าตายจึงเป็นคำกริยาแต่อยู่ในพอมันอยู่ในรูปประโยคนี่คือตัวอย่างของกริยาอากรรมคือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมาต่อท้ายและไม่ต้องมีเอ่อไม่ต้องมีคำว่าคำอื่นมาต่อท้ายคำว่าระเบิดแล้วเราก็รู้แล้วว่าภูเขาไฟระเบิด ถูกไหมคะ นี่คือลักษณะของมันว่าเราไม่ต้องการกรรมนะเออชื่อของมันตามนี้นะกริยาอากรรมต่อไปค่ะ กริยาสกรรม กริยาสกรรมหมายถึง กริยาที่ต้องการกรรม ก็คือสิ่งที่โดนกระทำนั่นเอง มาต่อท้ายจึงจะสามารถสื่อสารได้เข้าใจยิ่งขึ้น มาดูค่ะ เด็กตัดกระดาษ เขาจับปลา พ่อตอกตะปู นักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะคะ เด็กตัดกระดาษที่ครูพูดถึงคำว่าตัด เป็นคำกริยาถูกไหมอ่ะตัดเป็นคำกริยา พอเขียนในรูปประโยค เด็กตัดกระดาษ คำว่าตัด เป็นส่วน เป็นเป็นคำกริยาถูกไหมคะ มันก็เลยต้องมีคำว่ากระดาษเข้ามาช่วยคำว่าตัด มาเสริม มาเสริมเข้าไป เพื่อให้รู้ว่าเด็กทำอะไร ถ้านักเรียนไม่เอาคำว่ากระดาษเข้ามาอ่ะตัดคำว่ากระดาษออกอ่านแค่เด็กตัด ถูกไหมคะ เราอ่านคำว่าเด็กตัด เด็กตัดอะไร มันไม่เป็นรูปประโยค มันฟังแล้วมันไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรก็ได้คำว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเหมาะสมกับประโยคนั้นๆมาต่อท้ายเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่ว่า ครูคะเด็กตัด เด็กตัดอะไรอ่าเห็นไหมมันก็จะไม่เข้าใจ พอมีคำว่ากระดาษอ่ะเด็กตัดหลอดได้ไหม หลอดอ่าได้ถูกไหมคะ เราก็รู้ละอ่ะเด็กตัดหลอด เด็กตัดผ้าอ่าได้ไหมได้นะคะเนี่ยมันก็คือคำว่ากระดาษจึงเป็นคำที่เป็นส่วนเติมเต็มนะคะ เป็นส่วนที่ เข้ามา ต่อท้ายทำให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เขาถึงบอกว่ามันเป็นกริยาสกรรมนะคะ คือกริยาที่ต้องการกรรมเนี่ยคำว่าตัดเนี่ยมันต้องการคนมาต่อท้ายแบบมาต่อมาต่อท้ายฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยทำให้ประโยคของฉันมันสมบูรณ์หน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ เขาจับปลา เขาจับปลาคำว่าจับเป็นกริยาเหมือนกันเลยกับเด็กตัดกระดาษคำว่าปลา เอาคำว่าปลาเข้ามาช่วย ช่วยจับเนี่ยมาช่วยจับ เขาจับปลาถ้าเราบอกว่าเขาจับจับอะไรไม่รู้เรื่องเช่นเดียวกันฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะอ่ะพอเอาปลาเข้ามาช่วยอ่ะรู้แล้วค่ะว่าเขากำลังจับปลาอยู่ถูกไหมประโยคมันก็สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ฟังเข้าใจถูกไหมคะต่อมาค่ะพ่อตอกตะปูคำว่าตอกตอกคือลักษณะของการทุบลงไปตีลงไปนั่นเองอ่ะมันก็เลยเป็นคำกริยาคำว่าตอกเนี่ยเป็นคำกริยา เอาคำว่าตะปูมาต่อ เอามาเอามาต่อท้ายเสริมท้ายเข้าไปเราก็รู้ทันทีเลยว่าพ่อตอกตะปูถ้าเราตัดคำว่าตะปูออก อืมเราตัดคำว่าตะปูออกอ่านแค่ว่าพ่อตอกนักเรียนจะรู้ไหมคะว่าพ่อตอกอะไร อ่าถูกไหมเราก็ฟังไม่เข้าใจอยู่ดีถูกไหมคะนี่คือพอมันมาอยู่ในรูปประโยคอ่ะเราจะรู้เลยว่าแต่ละคำที่เอาเข้ามาเนี่ยทำหน้าที่อะไรอันไหนเป็นนามอันไหนเป็นกริยาอันไหนเป็นกรรม นะ ต่อมาค่ะ นี่ตัวอย่างของกริยาสกรรม ฉันเตะบอลเห็นไหมสีแดงนี่คือกริยาคำที่เป็นกริยานะคะฉันเตะบอล พระฉันภัตตาหาร เด็กตีกลองผึ้งตอมดอกไม้แม่เย็บกระโปรงและก็ฉันทำการบ้านตัวอักษรสีแดงคือ ลักษณะของคำกริยาทั้งหมดเลยนะคะกริยาสกรรมคืออ่ะเห็นไหมที่บอกไปก็คือต้องมี ตัวมาช่วยตัวมาต่อท้ายเราถึงจะเข้าใจว่าเขาทำอะไรฉันเตะเตะอะไรฉันพระฉันอ่ะฉันในที่นี้หมายถึงกินนะคะ รับรับประทานนะลูกอ่ะพระฉันอืมฉันอะไรคะภัตตาหารก็คือพระรับประทานอาหารนั่นเองเด็กตีกลองตีถ้าเราบอกเด็กตีตีอะไรก็ไม่เข้าใจถูกไหม อ่านักเรียนพอจะเข้าใจนะคะข้อสังเกตเลยเนี่ยกรรมที่มาตามหลังกริยาสกรรมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีอ่ากรรมเห็นไหมคะตีกลองอ่า พอจะเข้าใจเนาะครูผ่านนะ และสามวิตถกริยา วิตถกริยาคือกริยาที่ต้องการส่วนมาเติมเต็มมาต่อท้ายโดยกรรมที่มาต่อท้ายนะคะคือคำที่มาต่อท้ายเนี่ยจะไม่โดนกระทำใดๆทั้งสิ้นได้แก่เป็นเหมือนคล้ายเท่าคือมีปรากฏตัวอักษรสีเขียวนี่คือคำที่เป็นวิตถกริยา ยกตัวอย่าง ลุงเป็นตำรวจอามีโทรศัพท์ เขาคล้ายเพื่อนอ่ะนะคะลุงเป็นตำรวจมาดูนะคะลุงเป็นตำรวจคำว่าเป็นมันทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้เราเอามาใส่ในประโยคให้มันเป็นคำวิตถกริยาเฉยๆวิตถกริยาเฉยๆคือไม่ได้ทำอะไรตำรวจเลยถูกไหมคะ เออเนี่ยตำรวจก็คือตำรวจ อามีโทรศัพท์ก็คือมีโทรศัพท์ อาก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัดตรงนี้ออกเห็นไหม อา ตัดคำว่ามีออกเหลือ อา โทรศัพท์ อา โทรศัพท์คืออะไร อา โทรศัพท์มันยังไม่ไม่เติมเต็มเท่าไหร่ประโยคยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าในเรื่องของการเขียนรูปประโยคนะคะพอเราใส่คำว่ามีเข้าไปอ่ะอามีโทรศัพท์แสดงว่าเขามีโทรศัพท์ก็คือ เนี่ยโทรศัพท์หนึ่งเครื่องอยู่กับเขานะเขามีเขาถืออยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้ อ่าต่อไปค่ะตัวอย่างมะม่วงใหญ่เท่ามะละกอ เขาคือผู้จัดการธนาคารพี่เหมือนพระเอกละคร อ่าสีแดงคือคำที่เป็นวิตถกริยานะคะคือเราใส่มันเข้าไปในรูปประโยคไหนก็ตามมันก็ยังเป็นประโยครูปประโยคเหมือนเดิมแต่ใจความมันน่ะใจความมันก็คือใจความเหมือนเดิมแต่มันให้ความชัดเจนมากขึ้นนะคะเหมือนคำว่าเท่าเราใส่เข้าไปปุ๊บเออ มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ยมะม่วงมันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันก็ยังเป็นมะม่วงเหมือนเดิมอ่าแต่เขาแค่บอกว่ามะม่วงอ่ะมันใหญ่เท่ามะละกอคำว่าเท่าในที่นี้คือแบบลักษณะท่าทางลักษณะของมันนะคะสภาพของมันสภาพของมะม่วงกับมะละกออ่ะเออความใหญ่อ่ะมันเท่ากันมันประมาณนี้ อ่ะต่อไปค่ะ กริยาคุณศัพท์กริยาคุณศัพท์นะคะหมายถึงกริยาที่ใช้แสดงคุณสมบัติเช่น เช่น สูงต่ำดำขาวหล่ออ้วนผอมดีชั่วน่ารักว่องไวฉลาด เออคำเหล่านี้คือกริยาคุณศัพท์นะคะเราสามารถที่จะเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่าได้อ่ะกริยาคุณศัพท์คือกริยาที่แสดงคุณสมบัติเออคุณสมบัตินะคะ อ่ะมาดูค่ะ เขาขยัน เขาขยันนี่นี่เขาขยัน อ่ะเป็นยังไง เป็นยังไงคะมันบอกคุณสมบัติว่ายังไง เออเด็กผู้ชายคนนี้ขยัน แม่ แม่สูงกว่าฉันอ่ะแม่สูงกว่าฉันคำว่าสูงเป็นคำกริยาที่เป็นคุณศัพท์ว่าเขาสูงคือบอกคุณสมบัติของเราอะค่ะว่าของแม่เราอะว่าสูงนะอ่า ต่อไปพี่อ้วนที่สุดอ่าพี่อ้วนที่สุดคำว่าอ้วนนี่ สีแดงนี่เป็นคำกริยาที่เป็นกริยาคุณศัพท์ที่บอกลักษณะว่า พี่ฉันอ้วนอืมนี่แหละเขาถึงบอกว่าคำเหล่านี้เนี่ยนะคะมันสามารถเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าได้เพราะว่ามันแสดงคุณสมบัติในตัวของมันเองนะคะคำกริยาคุณศัพท์นะคะอ่ะตัวอย่างคำกริยาคุณศัพท์ต่อไปก็คือแมวน่ารักกว่าหมาเป็นการเปรียบเทียบไหมคะเป็นถูกไหมเขาวาดภาพสวยที่สุด เชียงใหม่ใหญ่กว่าลำพูนเห็นไหมมันเป็นการเปรียบเทียบไปในตัวโดยใช้คุณสมบัติที่เป็นกริยาคุณศัพท์นั่นเองมันเลยมีมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเรียกว่าคุณศัพท์มันก็คือคุณสมบัตินะคะของคำกริยานั้นๆที่เราเอามาใช้นั่นเองนะคะ เขาอ่ะมาดู มาดูสีเขียวด้านล่างเขาบอกว่ากริยาคุณศัพท์สามารถเติมคำว่าที่สุดหรือเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่าได้ อ่ะ นะคะเปรียบเทียบสามารถเติมเข้าไปที่สุดอ่ะเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าได้อย่างที่ครูอธิบายไปตะกี้นะคะ อ่ะต่อไป มาดูกันบ้างว่ากรรมที่ครูพูดถึงตะกี้คืออะไรในแต่ละประโยคที่ครูอธิบายไปครูจะบอกว่ามีกรรมมารับมีกรรมมารองรับไม่มีกรรมอะไรเงี้ย มันไม่ใช่บาปกรรมนะลูกมันคนละกรรม กรรมหมายถึงสิ่งที่ถูกกระทำในประโยคอ่าสิ่งที่ถูกกระทำในประโยค ยกตัวอย่าง แม่ตีฉัน สีแดง เห็นไหมคะ สีแดงเนี่ยครูแยกสีไว้ให้สีฟ้า สีแดง สีเขียว แม่เป็นประธาน เพราะเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะเป็นผู้กระทำนะคะ แม่ แม่เป็นคนทำ ตีเป็นคำกริยา แสดงการกระทำก็คือคำกำลังตี ฉันเป็นกรรมเพราะถูกกระทำ ใครถูกกระทำ อ่ะ เราแม่ตีฉันเนี่ย แม่ตีครู เออ แม่ตีฉันเนี่ยนะคะ นี่แหละ กรรมสีเขียวเนี่ยคือกรรม นี่คือลักษณะของกรรม คำ เอ่อ ลักษณะของกรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกกระทำ ว่าใครทำอะไรเนี่ยค่ะ แม่ตีฉัน แม่ตีใคร แม่ตีฉัน เออ ฉันเป็นกรรมนะคะ เพราะฉันถูกกระทำ ตัวอย่างต่อมาค่ะ หมากัดแมว แมวเป็นกรรม เพราะแมวถูกกระทำ พ่ออ่านหนังสือ หนังสือเป็นกรรม เพราะถูกกระทำ ก็คือถูกพ่ออ่านอยู่ หนังสือถูกพ่ออ่านอยู่ แม่ตัดเล็บ เล็บเป็นกรรม เพราะถูกกระทำ เล็บเป็นกรรม เพราะถูกกระทำ ยังไง แม่ แม่ตัดมันอยู่อะ แม่ตัดเล็บอยู่ เออ เล็บมันโดนทำอยู่นะ มันโดนตัดอยู่ นั่นแหละ คือลักษณะของกรรมนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตต่อไป ลมพัดแรง มาดูนะ มันมีความต่างอยู่ ลมพัดแรง แรงในที่นี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นกรรมนะคะ ไม่ได้เป็นกรรมนะ เพราะถูก เพราะถูกคำว่าแรงเนี่ย เอ่อ เพราะคำว่าแรง อ่ะ ขอโทษที่พิมพ์ผิดนะ เพราะถูก เพราะคำว่าแรงนะคะ ไม่ได้ถูกกระทำ แต่คำว่าแรงเป็นเพียงส่วนขยายกริยาคำว่าพัด เป็นส่วนขยายกริยาคำว่าพัด ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นว่าลมพัดแรง เช่นเดียวกับประโยคนี้ เขาวิ่งเร็ว น้ำไหลช้า เขามาประจำ อ่า เห็นไหม ความต่างนะคะ ลมพัดแรง มันขยายแรงตัวเนี้ย ขยายคำว่าพัดนะคะ ถ้าเราบอกลมพัดเรารู้ไหม รู้ แต่เมื่อไหร่เราเจอรูปประโยคประมาณนี้นะคะ เราจะต้องเข้าใจเลยว่าแรงในที่นี้มันไม่ได้ถูกกระทำนะคะ มันไม่ใช่เป็นกรรมนะ แต่มันขยาย ขยายส่วนไหน ขยายคำว่าพัด เพราะว่าเนี่ยลมมันพัดอยู่ มันพัดยังไง มันพัดแรงมาก อืม เขาวิ่งเร็ว เขา เขาวิ่งอยู่ คำว่าเร็ว มาเป็นกรรมไหมไม่ใช่ คำว่าเร็วเป็นส่วนขยายนะคะคำว่าเร็วมาขยายคำว่าวิ่ง ว่าเขาวิ่งอยู่ยังไงเขาวิ่งเร็วน้ำไหลยังไงน้ำไหลช้าคำว่าช้าจึงเป็นส่วนขยายกริยาไม่ใช่กรรมนะคะนี่คือข้อสังเกตนะเวลาเราจะพิจารณาหรือวิเคราะห์นะคะประโยคนะเราจะต้องเอ่อจำให้ได้ว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกรรมอันไหนเป็นถูกกระทำเออแล้วก็อันไหนเป็นรูปประโยคที่ครบถ้วนสมบูรณ์อันไหนเป็นคำนามอันไหนเป็นกริอันไหนเป็นกริยาแล้วก็อันไหนเป็นกรรมเนี่ยค่ะครูถึงพยายามวางพื้นฐานให้นักเรียนก่อนว่าสิ่งที่นักเรียนต้องรู้มีคำนามชนิดของประโยคนักเรียนต้องรู้เกือบทั้งหมดเลยเพราะว่ามันนำไปสู่เรื่องการเขียนรูปประโยคการสื่อสารต่างๆนั่นเองอ่านะคะ อ่ะทบทวนกัน ทบทวนกันนะคะให้นักเรียนมีโจทย์ให้นักเรียนระบุชนิดของคำกริยาที่กำหนดให้ หนึ่ง พระสงฆ์บิณฑบาตสังเกตสีแดงนะพระสงฆ์บิณฑบาตบิณฑบาตเป็นกริยาอกรรมเพราะว่ามันขยายถูกไหมคะเป็นส่วนขยายว่าพระสงฆ์กำลังทำอะไรบิณฑบาตนี่คือบิณฑคือเป็นส่วนขยายที่คือพอมันบอกกริยาปุ๊บเขากำลังบิณฑบาตอยู่มันมันมันแค่เข้ามาขยายเป็นเป็นกริยาที่มันไม่ต้องหากรรมมารองรับหรือว่าไม่ต้องต่ออะไรแล้วหลังบิณฑบาตนะคะกริยาอกรรม คุณยายถักไหมพรม กริยาสกรรมต้องมีกรรมเข้ามารองรับถึงจะรู้ว่าคุณยายถักอะไร ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยวิตถกริยา คำว่าเป็น อ่ะถ้าเราตัดคำว่าเป็นออกเราเหลือแค่ข้าวอาหาร อาหารหลักของคนไทยสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์ไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราใส่คำว่าข้าวแล้วเอาเอาคำว่าเป็นมาใส่เพิ่มเข้าไปอ่านว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยมันจะกลายเป็นวิตถกริยาเพราะอะไรเพราะว่าวิตถกริยาเขาบอกว่าข้าวมาเป็นส่วนเติมเต็มมันไม่ได้ทำให้รูปประโยคเปลี่ยนไปแต่อย่างใดทำให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไป มดตัวเล็กกว่าตั๊กแตน มดตัวเล็กกว่าตั๊กแตนอันนี้ง่ายเพราะเป็นกริยาคุณศัพท์เพราะมันบอกคุณสมบัติว่ามดเล็กกว่าตั๊กแตนนะคะพอจะเข้าใจไหมเอ่ยเรื่องกริยาเนี่ยนะคะ ในในบางในบางหัวข้อนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นชินกับคำที่ครูนำมาใช้สอนเพราะว่านักเรียนยังไม่เคยผ่าน ในระดับที่สูงขึ้นถูกไหมคะ มันเป็นคำที่เราใช้ในระดับที่สูงขึ้น แต่มันคือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะ เพื่อนำไปสู่ในบทเรียนต่อๆไปนะคะ อ่ะ จบบทเรียนแล้วในเรื่องของคำกริยานะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะมีการบ้านนะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเลย คุณครูจะแนบไว้ในอัลบั้มนะคะ ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนทุกๆชั้นเลย ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ เนื้อหาต่างกันแบบฝึกหัดต่างกัน เนื้อหาคล้ายกัน เนื้อหานะคะ ที่ครูใช้สอนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน แต่แบบฝึกหัดที่ครูใช้นะคะ ใบงานที่ครูใช้จะแตกต่างกันนะคะ ตามระดับชั้นนั้นๆเนาะ นักเรียนอย่าลืมทำแล้วก็ทบทวนการบ้าน ทบทวนงานต่างๆของคุณครูทุกๆวิชาเลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนของคุณครูทุกคนเลยค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ